สวัสดีครับ ถ้าใครอยากดูตอนลงตามไปดูใน TikTok นะครับ อาจารย์จ๊อดลองของครับ ดูซิจะขึ้นไหม ดูซิเขาจะขึ้นไหม ตรงนี้น่าจะเป็น หลุม น่าจะเป็นหลุม
ไอ้เรื่องมาตะปูด้วยนี่มันไม่ได้ใช้
ไม่รู้เลย เหมือน จบเลย พามาดูรถติด 5018 โดน 36 08 SP ลาก ติดแบบงังๆเลยครับ นาไม่ไถแต่ไถ แต่ปั่นเอาเลย ดูครับ 50 ไร่ครับวันนี้ 50 ไร่ได้ นี่เจ้า เพิ่งได้ ไล่ตั้งแต่ข้างล่างมาเพิ่งได้ 40 ไร่ เพราะว่า ปั่น2 รอบ ขึ้นไหมครับดูนะ ขึ้นง่ายเกิน <laughs> แรงแรง ไม่เอาเยอะครับค่าลาก3 ขวดพอ <laughs> ว่างั้นเลยครับ ไฟตามรถไถซิ่งบดเบาๆเลยครับ อาจารย์หมู นานี้ เกือบ4 ไร่ครับ เวอร์เวอร์ ดูเขาจะปั่นไหม ตะกร้า <laughs> จานจอดว่าไม่จม <laughs> คลิปนี้ขอจบเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ